PCO-VIT ควรทานในช่วงไหนสำหรับคนที่เตรียมตัวบำรุงที่จะมีน้องทานได้เลยค่ะตั้งแต่ช่วงบำรุงไข่เคสที่มีการฉีดยากระตุ้นไข่ในการทำเด็กหลอดแก้วช่วงที่เรากำลังฉีดยากระตุ้นไข่อยู่ก็ยังคงทานไม่ต้องงดช่วงเตรียมผนังมดลูกยังคงต้องทาน PCO-VIT ไหมยังคงต้องทานนะคะเพื่อปรับสมดุลฮอร์โมนและเป็นการลดภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบซึ่งอาจจะส่งผลต่อฮอร์โมนในการฝังตัวอ่อนได้ดังนั้นจริงๆแล้ว PCO-VIT เนี่ยเราทานตั้งแต่ช่วงกระตุ้นไข่ช่วงเตรียมผนังมดลูกใส่ตัวอ่อนไปแล้วหยุดตั้งครรภ์แล้วหยุดให้นมบุตรไม่ทานนะคะผลิตภัณฑ์ PCO-VIT นะคะทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่จริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยที่จะมีปัญหาในเรื่องของประจำเดือนผิดปกติหรือว่าฮอร์โมนเพศเริ่มไม่สมดุลเนี่ยนะคะมักจะเป็นในช่วงวัยเจริญพันธุ์อายุ 17-18 บางคนก็มีปัญหาในเรื่องของประจำเดือนแล้วนะคะสามารถที่จะทาน PCO-VIT ได้เลยค่ะผลิตภัณฑ์ PCO-VIT นะคะถ้าเราจะทานให้เห็นผลคุณแม่ๆต้องควบคุมพฤติกรรมของตัวเองด้วยนะคะเพราะเรารู้แล้วว่าตอนนี้ต้นตอสาเหตุของการเป็น PCOS หรือภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบที่ส่งผลให้ไข่ไม่ตกเรื้อรังเนี่ยมันมาจากการที่เรามีระดับน้ำตาลในเลือดสูงแล้วก็มาจากการที่เราเนี่ยมีฮอร์โมนเพศชายที่สูงทานวิตามิน PCO-VIT อย่างไรให้เห็นผลแม่ๆรู้กันมาแล้วนะคะในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะว่าปัญหา PCOS เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยต้นตอมันมาจากการที่เราเนี่ยมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงซึ่งนำไปสู่ภาวะดื้ออินซูลินดังนั้นแม่ๆต้องมาควบคุมในเรื่องของน้ำตาลในเรื่องของโภชนาการโดยการงดหวานเด็ดขาดแล้วก็ลดอาหารพวกแป้งนะคะไปเน้นพวกโปรตีนจากพืชกินกรดไขมันดีมากๆนอกจากนี้ก็คือให้เสริมด้วยวิตามินสำหรับผู้หญิงที่เป็น PCOS โดยเฉพาะนั่นก็คือ PCO-VIT ดังนั้นมันจะส่งเสริมทำให้มีประสิทธิภาพดีคือแม่รับประทานวิตามิน PCO-VIT ของครูก้อยร่วมกันกับการปรับโภชนาการงดหวานแล้วก็ลดแป้งด้วยค่ะ